ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้ลองเล่นเรามาพบกับเกมมาใหม่นะครับผมโดย เป็นเกมที่ชื่อว่า Thronefall ครับผม Thronefall Throne ก็คือพวกบัลลังก์เกมออฟโทนหรือเปล่าวะนั่นแหละ Fall ก็คือ ล่มสลายครับผมตกบัลลังก์ ตกบัลลังก์ประมาณนั้นโดยเกมนี้นะครับเป็น เกมที่เป็น demo อยู่นะครับก็คือเปิดให้โหลดเล่นฟรีเนาะอยู่ใน Steam เพื่อนๆสามารถไป search หาคำนี้ได้เลยแล้วก็ไปเล่นใน Steam นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูลองเล่น demo กันเพราะว่า มันเป็น น่าจะเป็นแนว td ครับเอ้ย td ใช่ Tower Defense ประมาณนั้นผมชอบเล่นเกมแนว Tower Defense เนาะลองมาเปิดเล่นกันว่ามันเป็นยังไง โอเคครับผม โดยตัวเกมกำหนดเปิดตัวมันจะประมาณไตรมาสที่3นะครับไตรมาสที่3 4ก็น่าจะใกล้จะเปิดแล้วล่ะเพราะไตรมาสที่4มัน3เดือนสุดท้ายหรือเปล่า ใช่ไหม1 2 3ตุลา กันยาได้กันยาใกล้จะเปิดแล้วแหละครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาโอเคครับผม โอเคเปิดมาเราจะมีตัวฮีโร่อยู่นะครับ มันเป็น demo นะครับรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นไรเปิดมาเราได้ฮีโร่ขี่ม้า ตัวอ้วนๆโอเค แล้วก็มีศัตรูที่ยืนนิ่ง <laughs> เงียงวะ แล้วก็คือตัวเราเนี่ยมันทำการโจมตีได้ด้วยฆ่าศัตรูแล้วก็ได้เหรียญนะครับ กด left shift จะวิ่งปะ วิ่งผ่านป่าไปครับผมเจอฐาน กด space bar ค้างครับผม เพื่อเข้าสู่ การสร้าง ตอนนี้เราก็ได้ปราสาทของเราแล้ว พวกศัตรูจะเข้ามาทำการโจมตีตอนกลางคืนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรากด space bar ค้าง จะเป็นการเริ่มต้นกลางคืนก็น่าจะแบบว่า เห <coughs> มือนเกม td ทั่วไปนะครับก็คือเนี่ยเห็นไหม ตัวเห็นเมาส์ผมไหมเมาส์ผมอยู่ทางขวามือของจอเห็นไหม น่าจะมีศัตรูมา5ตัวใน turn กลางคืนเนาะ ตรงนี้ก็คือปราสาทของเราผมขอดูตรงนี้มันบอกว่าอะไร นี่คือปราสาทของเราถ้าเกิดว่ามันพังเราก็จะแพ้ทันที พยายามปกป้องมันให้ถึงที่สุด สามารถอัปเกรดได้แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเงินนะครับไปลุยครับผม เริ่มกับกะกลางคืน นะ แล้วไม่เห็นมีป้อมมีอะไรสักอย่าง <coughs> นี่ก็คือเขาสอนเราอยู่นะครับ เรามี skill ด้วยก็คือกดมีขุดติด cooldown กด A ไม่ใช่สิ กด space bar เราจะใช้ skill ดูนี่อ๋อก็คือวิ่งไป มันท่อเข้าไปใกล้ๆเนาะแล้วก็มี cooldown อยู่บนหัวนะผมลุยมันเลย ปัชชะไอ้ยะ ทีนี่แค่มีแค่ตัวเราก็เก่งแล้วยังไม่ได้สร้างอะไรเลย นี่ วิ่งวนครับผม มา ตัวกราฟิกสวยดีครับผมเป็นแนวแปลกใหม่ดีเนาะ ไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่กับแนวนี้ แต่ก็ต้องรอดูเกมเปิดอีกทีแต่เกมเปิดอีกทีก็น่าจะแบบนี้แหละครับแค่เพิ่มพวก ฟังก์ชันต่างๆอาจจะมีเพิ่ม UI หรือว่า แต่ตัวนี้เป็น demo ไม่รู้ว่ามันเล่นได้ถึงด่านไหนยังไงหรือว่ามันจำกัดยังไงเนาะผมยังไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้ ที่ลองโหลดมาเล่น เพราะว่าเห็นว่ามันเป็น demo อะไงก็ ลองเล่นแป๊บนึงแหละว่าโอเคไหมถึงเวลาเราจะได้รู้ว่า ควรจะซื้อหรือว่ายังไง ครับ เมื่อไหร่จะให้สร้าง อ๋อมันให้ทำ quest ไอ้บ้า มันให้เข้าไปแทง3รอบนี่ก็ว่าออกมาแบบ infinity เลยว่ะ โอเคเช้าแล้วครับผมเช้าแล้วก็จะเข้าสู่โหมด build นะครับผมการสร้าง ให้สร้างบ้านครับผมตรงนี้ ภาพกด A กด space bar ค้าง โอเคแล้วก็ ตรงนี้อีก 3หลัง อ่ะฮะ โอเค ถ้าเกิดว่าบ้านพวกนี้มันไม่โดนทำลายเนาะครับมันก็จะให้เงินกับเรา ในการจบเทอม โอเคถึงเวลา เปลี่ยนกะ ก็คือเหมือนเป็นตัวเครื่องทำเงินของเรานั่นแหละตัวบ้าน ชุบ อ๋อมันมีแค่นี้ ไม่ใช่ว่า13เว็บนะครับมันมี15ตัวนี่ได้เงินมาจากบ้านละ โอเค15กองทัพ15มาแล้วเป็นกองทัพใหญ่มาเร็วทีเดียว เราต้องทำการสร้าง อุปกรณ์ป้อมป้องกันแล้วล่ะ โอเค1อัน แล้วก็2อันตรงนี้ครับผม ไม่รู้ว่าเป็นป้อมอะไรเหมือนกันโอ้ลุย กด spacebar ค้างครับ มาให้มันมา แต่ว่า สมรภูมิเราได้เปรียบนะครับเพราะมันจะต้องเดินขึ้นบนมานี่มันก็โดนเรายิงฟรีไปละ แต่ระดับผมต้องลงไปจัดมันอยู่แล้วดิ ชอ cooldown นานเกิน มาเอาเงินมาไหนเงิน เงินมาแล้วเงินปุ๊บ โอ้โห เรามีเงินพอสำหรับการอัปเกรดปราสาทแล้วนะ อ๋อเวลาอัปเกรดมันก็ให้เลือกว่าเราจะเอ้ย ไม่ได้อ่านเลยเมาส์ไปกดโดน มันจะให้เลือกว่าเราจะเลือกอะไรเนาะ มันกดอะไรไม่ค่อยได้อะมันเป็น demo อะผมเลยไม่รู้ว่ามันความสามารถมันคืออะไรเมื่อกี้เลย นี่ก็อัพได้ไหมไม่ได้ ว่าเรามีบ้าน เลเวล1อยู่เราจะได้บ้านเลเวล2ฟรีทุกๆวัน ไปลุย ตัว ก็เป็นเกม ชิวๆไม่เครียดครับผมเล่นได้ปกติ แนว Tower Defense เนาะ การป้องกันบ้านสร้างป้อมป้องกันบ้านแต่ว่าที่แปลกใหม่คือการมีการทำตัว หมู่บ้านขึ้นมาเพื่อสำหรับเอา ค่าสนะนะต่างๆอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย เพราะปกติถ้าเกมแนวเนี้ยเราจะได้แค่ สร้างป้อมเนาะ สร้างป้อมสร้างป้อมสร้างป้อมแต่เนี้ยมันมีการพวกนี้เพิ่มเข้ามาไง แล้วให้เราทำอะไรต่อ มันบอกว่าแล้วแต่เรา ให้เราเลือกเลยว่าเราจะทำการ อัปเกรดบ้านหรือว่าจะอัปเกรดป้อมก็อัปเกรด มีอันนี้ขึ้นมาใหม่ครับเราต้องเดินไปตรงนี้ นี่ ตังหมดเลยครับ เราต้องเดินไปตรงจุดอ๋อนี่มีรั้วด้วยผมสร้างรั้ว ถุยตังหมด ตังไม่พออ่ะ ก็คือตอนนี้มันปล่อยแล้ว ให้เราเลือกเลยว่าเราทำการอัปเกรดอะไรเราจะเลือก เกี่ยวกับการเศรษฐกิจการทำเงินหรือว่าเราจะเลือกการป้องกันเป็นหลัก อยู่ที่ว่าเราอะได้ตังค์เราจะใช้ตังค์ที่ได้มาอัปเกรดอะไรเนาะ เร่งความเร็วได้ไหมเนี่ย มันอาจจะได้แหละแต่ตอนนี้มันคงไม่ได้เพราะว่า มันเป็น demo แล้วมันก็สอนเราอยู่เนาะ หลุดเข้าไปวะ นี่ถ้าเกิดว่าเวลาเราเล่นเกม td เห็นมันหลุดเนี้ยก็แปลว่าตรงป้อมเราอ่อนละเราก็ต้องทำการ ผมสร้างนี้ดีกว่าวะ ได้ทหารมา คืออัน Knight หรือว่า Spearman ครับผม ผมเอา Spearman ดีกว่า Knight น่าจะสายแบบว่า สู้กับสาย มันน่าจะเป็นแบบว่าแพ้ทางกันนะครับ สมมติว่า ถ้า Knight เนี่ยมันก็จะเก่งกับพวกนักธนูเนาะถ้าเป็น spearman เนี่ยมันจะไว มันสู้นักธนูไม่ค่อยได้ ผมเอา Knight ดีกว่า ตังเหลือไหมไปทำป้อมนี่รอบนี้มีนักธนูแล้วครับผม โอเค to command unit กด control ซ้าย อ๋อ นี่ไง เรากด control ซ้ายจะมีวงขึ้น เราไปกดใกล้ๆกับพวกนี้ แล้วก็จะเอามันมานี่ได้ มารอนี่ โอเค เอาตรงนี้เลย ถ้ามันเข้ามาก็จัด ไม่ต้องตามมาสิ อะไรอ่ะ มันอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องตามมา ลุย มันหายไปอ่ะ ผมว่าหาอ่านไม่ได้อ่ะยังอ่านไม่หมดเลยเมื่อกี้กำลังลอง ไปจัดการ พวกนี้จะแข็งแกร่งกับนักธนูนะครับ ยิงแล้วไม่ค่อยเข้า ผมลงไปจัดมันดีกว่าวะเนาะ ขี่ม้าอ้อมไปจัดข้างหลังด้วย ไม่ ตัวดาวนานจัด นี่ มา อะไรอีก ตังมาสิครับ ตังมาสิครับ โอเค ตั้งอันนี้ดีกว่า บิวมิวอะไร เพิ่มเงินครับผมสร้าง เหมือนสร้างตัวกลางหันเนาะมา เพิ่มระบบฟาร์มระบบอะไรเงี้ย ฟาร์ม ได้อะไรเนี่ย ตังเยอะอะครับผม บ้าน เลเวล2อ๋ออันนี้เป็นเลเวล2แล้วไม่ได้อัปเกรดเลยวะมันช่วยมันบอกว่ามันอัปเกรดให้ทุกวันไงใช่ไหม โอเคอันนี้ฟอร์มอีกอัน ตังเหลือ5เดี๋ยวผมขอดูกันว่า ตังไม่พอครับเนี่ยก็คือมันใช้ตัง1 2 3 4 5 6 7 8เราดูหอคอยก่อนหอคอยใช้ตังเท่าไหร่1 2 3 4 5โอเค ปั๊บลุย ลุย ลงมาเพื่อนไป โอ้ดูเดินด้วยทุเรศเดินช้า แต่มันถ้าลวงป้อมมาเราไม่ได้หรอกมั้ง เนาะ มันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยังไม่หลากหลายครับผม ต้องน่าหลายๆเกม แต่ภาพสวยดีกันมีแสงมีไฟมีอะไรเนาะ เฮ้ยไนท์เราตายหมดแล้วว่ะโดนลุมยิงอ่ะ มัวโม้อ่ะ อ๋อ เพราะ เอ๊ ให้เงินมาเท่าไหร่วะโอ้โหรับเละรับเละ มีตัวใหม่มาแล้วครับ The Final Night ตอนนี้ก็คือ Final Night ก็คือ รอบสุดท้ายนะครับ Final Wave แหละ Final Night อัปเดต นี่ รอกันเดิมละไนท์เราไปลุย บอสมาปะ ไปมาตามมาดิ รออยู่ตรงนี้ให้มันตัดกำลังมันก่อน โฮ โฮดิดอโอ้โหแรงว่ะ สุดจริงอะไรจริงตามมาตามมาตามมา แต่ตัวเราน่าจะห้ามตายนะครับถ้าตายอาจจะแบบว่าเกมโอเวอร์ นี่หลุดเข้ามา มันสู้เราไม่ได้หรอก เพราะเราอัปเกรดทุกอย่างที่เรามีละ easy อะครับผม ไปรับซับ อ๋อพอมันหมดเทิร์นแล้วมันจะซ่อมมันจะอะไรให้หมด ชนะแล้วครับผม เลเวล2เลเวล3อ๋ออันนี้เป็นเลเวลของเรานะปลดล็อกต่างๆ เฮ้ย อะไรก็จะเลื่อนไปอ๋อให้เดินไปอันนี้คือเราผ่านแล้ว1 2 3 1 1 2 3ก็ได้จะประมาณ demo ก็น่าจะประมาณนี้ครับเล่นได้ 4 ด่านเนาะผมดูนี่ ตัวนี้ก็เลือก สามารถเลือก ไม่ได้เลือกอ๋อเลือกนี่ เลือกอาวุธได้ว่าอันนี้จะเป็นเอาธนู นี่น่าจะเป็นอาวุธของตัวละครเราหรือเปล่า เนาะ เลือกอาวุธเลือก perk นี่จะเป็น เหมือนค่าโบนัสติดตัวของเราเนาะ ถ้าเอาตัวนี้ก็เป็น เพิ่มเงิน ถ้าเอาอันนี้ Arcane น่าจะเป็นหอคอยเวทมนต์หรอครับผม โมทาเชอร์นี่คืออะไร เตา เพิ่มน่าเป็นการเพิ่มความยากครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมฝากไว้เท่านี้ก่อนกับเกม Thronefall นะครับผมเป็น demo เพราะว่าโหลดฟรีอยู่แล้วพวกคุณไปลองโหลดเล่นกันได้เลย ดูว่าอีก3ด่านที่เหลือมันเป็นยังไงแล้วกลับมาบอกผมด้วยว่าควรจะซื้อหรือเปล่าเนาะ ผมจะลองเล่นให้ดูแค่ด่านเดียวเนี่ยแหละ โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับกับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่กับเกม Thronefall เนาะบ๊ายบาย